ฮัลโหลทุกคน Chayaweekend มาอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ที่จังหวัดอะไรให้ทายแทนแทน
เชียงใหม่
เดี๋ยวกล้องยังไม่ไป
เชียงใหม่
เดี๋ยว วันนี้ Chayaweekend มาอีกแล้วนะคะ ให้ทายวันนี้อยู่ที่จังหวัดอะไร
เชียงใหม่
เชียงใหม่ มีเพื่อนอยู่ด้วยเป็นเพื่อนหน้าใหม่เดี๋ยวค่อยไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์ใจกันที่ร้านอาหารเช้าละกันก็คือวันนี้เครื่องบินมาถึงเวลา 7:20 มาเร็วกว่ากำหนด15 นาทีแต่เพื่อนบอกว่าปกติสายการบินนี้ delay เพื่อนก็เลยมา delay ชั่วโมงหนึ่งเยี่ยมไปเลยเฮ้ยทุกคนแต่ว่าเซอร์ไพรส์มากวันนี้คือต้นเดือนมกราตอนลงจากเครื่องก็คือแบบปากสั่นมือสั่นก็คือเพื่อนบอกไว้แล้วว่าหนาวแต่ก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้นี่ให้ดูอุณหภูมิทุกคนเชียงใหม่ตอนนี้เห็นไหมอะอ๋อ ไม่เห็นแล้ว14 องศาต่อเจ้าก็หยุดการตะโกนก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านข้าวมื้อเช้าจ้านี่เพื่อนร่วมทริปของเราวันนี้ค่ะทุกคน แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ต้นค่ะ
เป็นคนเชียงใหม่ใช่ไหม
เป็นคนกรุงเทพค่ะแต่ย้ายมาอยู่เชียงใหม่ นี่เดี๋ยวให้พูดเหนืออู้เมืองบ่ได้เจ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่
หลังตลาดประตูเชียงใหม่ไงคะ
<laughs> เพื่อนเป็นคนกรุงเทพที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเพื่อนเรามีประสิทธิภาพและมีความรู้แต่ <laughs> เพื่อนไม่มีความรู้ <laughs> และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปหาอาหารเช้านะคะตอนแรกอยากจะไปกินลุงประกิตแต่ว่าร้านเปิด9 โมงนั้นถ้าใครอยากมากินเข้าซอยลุงประกิต9 โมงครึ่งเปิดตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น <laughs> ไข่กระทะ ไข่กระทะดั้งเดิมหนึ่งแล้วก็แต่ไม่เอาผักชีได้เปล่า
คิดตังค์ไปก็ได้นะครับ
เดี๋ยวหยิบมาให้กูก็ได้
อาหารมาเกือบครบแล้วทุกคนเรามีไข่กระทะ ไข่ลวกคนละฟองขนมปังคนละชิ้นที่เพื่อนแอบกินไปแล้วแล้วก็มาม่าซุปเปอร์ เพื่อเป็นน้ำซุปอีกสักหนึ่งอันแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะปรุงอันนี้ให้คุณเพื่อนนะคะแม็กกี้2ช้อน ไม่เยอะพริกไทยเยอะๆไข่ลวกตอนเช้านี้คือเลิศมากเลย กินกันชนไข่ลวกกันค่ะ ชั่ว
ไม่เคยกิน กินดังเลย
ดีอ่ะอยากกินอีก10 อันเลย
เออ
แต่ว่าวันหนึ่งเราก็ไม่ควรกินไข่เกิน2 ฟองอ่ะคือจริงๆไข่กินได้7 ฟองนะต่อวันแต่ว่าต้องไม่กินไข่แดงครบ7 ฟองนะไม่งั้นอาจจะตายได้
อันเนี้ยคือครบไปแล้ว
อันนี้3 <laughs> คนในไข่กระทะมี2ทุกคน มาม่าที่เราไปฟันมาแล้วทุกคนมาม่าซุปเปอร์เห็นไหมดูยังไงดี ได้ทำไมได้กินแต่ผักชี ได้กิน <laughs> เหม็นเขียวผักชี อันนี้กาแฟของคุณเติ้ลกาแฟเวียดนามมันจะเป็นแบบ ต้องมา drip ป่ะเห็นปะมันหยดดึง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 อยู่ ตอนเพื่อนชิมก็เดี๋ยวให้เพื่อนรีวิวนะคะ ส่วนมาม่านั้นชิมน้ำดีกว่าชิมน้ำ
คุณกอบพูดนะ
น้ำลายไหลเลยทุกคนชูรสพริกเผามันแน่นๆ มัน boost energy ตอนเช้า
แบบเน้น
นี่ทุกคนของเรามาแล้ว เราสั่งน้ำเป็นนมน้ำผึ้งนะคะ เห็นปะข้างบนจะเป็นชั้นนมข้างล่างเป็นน้ำผึ้งคนรวมกันก่อน เนื่องจากหนาวก็เลยอยากกินอะไรอุ่น
เราก็จะกินน้ำส้มเกล็ดหิมะ
ๆตอนแรกอยากกินน้ำส้มเกล็ดหิมะแต่เพื่อนห้ามไว้ เก็บเป็นนมก็ได้
อ่ะ
ไม่เคยกินเลยอร่อยเด้เฮ้นมใส่น้ำผึ้งอร่อยเฮ้ทุกคนโอเคเลยนะ ราคาก็แบบน่ารัก ถ้าสั่งเป็นเซตอะไข่กระทะ1อันกับขนมปัง2ชิ้นอยู่ที่ 95 บาทประมาณนี้ พอเริ่มสายๆแบบ9โมงกว่าๆแดดก็แรงแล้วก็อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นนะคะ ตอนนี้จากร้านเมื่อกี้เดินมานิดเดียวจะเป็นตลาดประตูเชียงใหม่ เป็นตลาดสดแบบนี้ทุกคนก็มาเดินเล่นดูวิถีชีวิตเพื่อนเคยมาไหมอ่ะ
เคย
มีอะไรเด็ดๆมั่งอุ้ยแคบหมู แคบหมูออริจิไปดูตลาดกันค่ะทุกคน ทุกคนเชียงใหม่เขาไหว้พระกันเขาเรียกว่ากรวยดอกไม้ จัดมาเป็นพุ่ม 13 บาทราคาน่ารักมากอุ้ยทุกคนตลาดแบบดีอ่ะมีทุกอย่างเลย ถ้าใครไปไม่ถึงตลาดวโรรสตรงนี้ก็มีให้ซื้อนะไส้อั่วแคบหมูของฝากของที่ระลึกอะค่ะ แล้วก็ข้างๆก็เมื่อกี้ที่เรากินข้าว ก็มีทั้งโจ๊ก มีคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากเลย อันเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นตลาดที่แบบคนพื้นที่อะเพราะว่าราคาไม่แรงข้าวเหนียวมะม่วงกล่องละ40ทุกคน ทุกคนได้แล้วน้ำรากบัว
ที่ได้แล้ว
เฮ้ย อร่อยเติ้ล ขิงแน่นๆ เต็มๆคำ
เท่าไหร่คะ อันนี้ชิมไม่
ไม่ชิม
ขอบคุณค่ะ
ดี ดีใช่ไหม
ดีสดชื่น ขอบคุณนะคะ
อันนี้เป็นรากบัวทุกคน ในถ้วยไม่ได้มีแค่น้ำรากบัวนะ มีเนื้อ แล้วก็มีแปะกล้วยด้วย ชิม
ชิมชิม ชิมเจอ
เสน่ห์ของการเดินตลาดก็คือเจออะไรที่ไม่คาดฝัน นี่ทุกคนเจอแปะกล้วยแล้ว โอเค โอเค เดินกันต่อนะคะ ดีมากเลยคนขายน่ารักให้ชิมน้ำขิงด้วยอร่อย คือหนาวๆแล้วกินแบบอย่างนี้ดีอยู่แต่ทุกคนว่าผมเป็นไรอะตอนเนี้ย
ใช่ใช่
<laughs> ผมเป็นไร มือเต็มอะข้างนึงมีดอกไม้ข้างนึงมีแก้ว
เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเดินช้างม้อยไหม
เพื่อน ไปหมดเลย สรุปเที่ยววันเดียวจบพรุ่งนี้กลับ
ทำไมเขาต้องมองดิฉันตลอดนู่นคนนู้นคนนู้นค่ะ
อีกังถ่ายฉันหน่อย ทุกคนเพื่อนเติ้ลพามาวัดศรีสุพรรณเฮ้ยคือเป็นวัดที่ทำจากเงินตอกเป็นเงินตอกทุกคนตื่นเต้นมากแล้วมีเวิร์กช็อปด้วยเมื่อกี้เดินผ่านฮ่าฮ่าเดี๋ยวพาไปเที่ยวในวัดดีมากเฮ้ย เฮ้ยทุกคนไปดูวัดกันไปดูวัดไปดูวัดไปดูวัด อุ๊ยขอโทษอยู่ในวัดคนตัดห้ามเอาเมื่อกี้ลงในกรีดร้อง ไปดูวัดกันสวยมาก วัดสวยแบบพอกะอ้าปากค้างดีใจมากเลยที่เพื่อนพามาขอบคุณนะอุโบสถข้างหลังที่ทุกคนเห็นเป็นเงินนะคะ สวยไหม พูดคำว่าสวยประมาณล้านรอบในเวลาไม่กี่วินาทีอุโบสถเงินหลังแรกของโลก ว้าวซ่าสุด ทุกคนพูดรอบที่ลานวัดสวยมากสวยมากจริงๆขอให้มากันถ้ามีโอกาสนะคะแบบดีมากจะมีมุมที่สวยอีกมุมหนึ่งนะคือหลังอุโบสถนี่เดี๋ยวพาไปดูนี่ทุกคนมุมนี้สวยมาก ข้างหลังคืองานละเอียดละเอียดสุดๆสวยมากทุกคนขอให้มาคือตรงถนนบัวลายตรงเนี้ยค่ะเป็นพื้นที่สำหรับชุมชนคนทำตอกเครื่องเงินน่ะ แล้วในวัดนี่มาถึงแล้วทุกคนมีให้ทำ DIY ตอกเครื่องเงินเวิร์กช็อปเดี๋ยวจะทำกันค่ะ
เรียก
เลือกอะไรดี
เรียกหาว่า หลวงน้อง
เรียกว่าอะไรหลวงน้อง
ต้องเรียกว่าเณร
เมื่อกี้หลวงเณรบอกว่าเข้าพระมาไหว้แล้วก็ขอพรอย่างเดียวไม่ได้นะต้องศึกษาด้วย โดนอีกดอก ทุกคนเดี๋ยวเป็ด อยากได้ช้าง เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะทุกคนเราเลือกอันนี้นี่โมเดิร์นช้างเริ่มเลย ทุกคนไปรอดูตอนจบเลยแล้วกันนะคะ ทุกคนตอกเสร็จแล้ว สิ่งที่คิด สิ่งที่เป็น หลวงเนนบอกว่าทำดีแล้ว ได้ออกมาเป็นช้างแมมมอส หลวงเนนก็เลยปลอบใจให้อันนี้มานะ สงสัยสงสารมาทำกันได้ราคาน่ารักมาก50 บาทเท่านั้นโอเคค่ะ เดี๋ยวไปที่อื่นแล้ว อยู่ในร้านอาหารกลางวันแล้วทุกคนอยู่ที่ร้านชื่อว่าเฮือนเจ้าบัวทิพย์ถามว่าอยู่ตรงไหน <laughs> ก็คืออยู่แถวตลาดเมื่อเช้าที่มาทุกคน เพราะว่าที่เราเที่ยวเมื่อกี้อยู่ใกล้ๆกันหมดเลยค่ะ แล้วเราก็สั่งผักเชียงดาทุกคน หน้าตาเหมือนไอเนี้ยใบเหลียงผัดไทยผักเชียงดา หอมมาก
แล้วก็รอสักครู่นะคะ
น้ำพริกหนุ่มมาถึงเหนือก็ต้องกินอาหารเหนือสิคะ อีกหนึ่งอย่างมาแล้วทุกคน โอ้ยข้าวเหนียวร้อนๆดีจังเลย ต้องใช้มือเท่านั้น ทุกคนอยู่ที่ร้านถัดไปแล้ว ร้านอ่านว่า
โอฮูนะคะ OHU
นี่ แล้วก็ตัว signature ของเขาจะเป็นเบเกิลไส้ครีมชีสนะไปชิมกันทุกคน
อันนี้อร่อย เราก็ถามเขาว่ามันคืออะไร เขาบอกเออมันก็เป็นของขายดีของที่ร้านใช่ไหมมันเป็นเหมือนครีมชีสอะค่ะ แล้วข้างในมันก็แบบมีความชีส แล้วก็มีความเหมือนกระเทียม แล้วก็มีหอม เอออร่อยดี กินแล้วรู้สึกแบบแป้งชอบ ฉันชอบกินแป้งมาก คือแป้งกับน้ำตาลที่ฉันชอบ
เมื่อกี้ก็น่าจะเห็นแล้วแบบคนมาหือมามหาศาลมากก็อยู่กันยาวๆค่ะ งานเริ่ม3 โมงที่เขาบอกก็คือเรื่องเที่ยงคืนเนาะแต่ว่ามาถึงที่เนี่ยประมาณ4 โมงเกือบ5 โมงแล้วก็แดดร้อนมากแต่ตอนเนี้ยแดดลดลงแล้วนะ ก็จอยนะจ๊ะถ้าใครเพิ่งเปิดมาเจอ Chayaweekend อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ตอนนี้ขออนุญาตไปดูคอนเสิร์ตกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย ทุกคนตอนนี้ก็ไปดูที่พักกันนะคะ คือเมื่อวานคอนเสิร์ตก็คือนอนกับเพื่อนแต่อีกวันหนึ่งก็คือมาอยู่โรงแรม โรงแรมที่พักของเราชื่อธนาโฮเทลแอนด์เกสต์เฮาส์นะ ราคาดีมากคืนละ700 บาท เดี๋ยวเปิดห้องให้ดูก็คือเยี่ยมมากจากหน้าปากซอยออกไป เจอถนนคนเดินท่าแพเลยทุกคน ก็คือในห้องเป็นแบบเลือกแบบ2เตียงนะคะ มานอนกับเพื่อนด้วย คือสำหรับราคาทุกคน 700อะที่อยู่ตรงท่าแพคือที่ไม่ใช่ห้องแบบเขาเรียกว่าอะไรเตียงรวมอะถือว่าดีมากๆเลยนะ ถึงแม้จะแบบไม่ได้แบบว่าสวยงามเหมือนโรงแรมแบบใหม่ๆ แต่ก็ความสะอาด มีผ้าห่ม มีน้ำร้อน มีห้องน้ำส่วนตัว แล้วก็ห้องที่กว้างมากขนาดนี้ก็คือคุ้มมากค่ะ มากันได้ธนา Hotel and Guest House อยู่แบบท่าแพซอย4เดินขึ้นมานิดเดียวคือหน้าปากซอยเที่ยวได้เลยชิวๆว้า ครอก กิจกรรมแรกของวันนี้นะคะทุกคนอยู่ในร้านนวด เนื่องจากว่าเมื่อวานใช้ชีวิตทรหดอดทนนิดนึงกิจกรรมแน่นมาก ตื่นเช้ามาก็เลยสะบักสะบอมร่าง ก็เลยมานวดเท้านะคะ นวดเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือคุณคนต้นเรื่องที่อยากจะนวดในวันนี้ แล้วพอนวดเสร็จทุกคนเขาเตรียมแบบถาดชาขนมให้น่ารักมากเลย แล้วก็มาแบบเดี๋ยวนั่งดื่มชิลๆหน้าร้านแบบเป็นชา ชามะตูม แล้วก็กินคู่กับคุกกี้โอ้ทุกคนดีมากเลย มาแต่ Chayaweekend ไปไหนต่อก็ติดตามดูนะจ๊ะ อย่าลืมใครเพิ่งเปิดมาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เดินเจอร้านเสื้อผ้าของที่ระลึกของฝาก handmade น่ารักมากเลย เป็นแบบผ้ามัดย้อมสไตล์ชาวเหนือ มีหลายอย่าง มีรองเท้าแบบ paint มือ หมวก paint มืออะไรอย่างเงี้ยเสน่ห์ของเชียงใหม่ก็คือของทำมือมากมายทุกคนชอบเลยอ่ะ จังหวัดนี้ ตอนนี้รอเวลาถนนคนเดินเชียงใหม่เปิดนะคะ ก็เลยมากินข้าวกันทุกคนอยู่ที่ร้านอะไรสักอันหนึ่ง ก็คือเป็นอาหารไทยธรรมดา เพราะว่ายังหาร้านอาหารเหนืออร่อยๆในเมืองไม่เจอปกติมันจะมีอันที่แบบดังๆอ่ะเพื่อนม่วนใจแต่มันอยู่แบบไกลมากจากตัวเมืองอะนะก็เลยกินอย่างอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวกะว่าจะกินไปเรื่อยๆทั้งถนนเลยมีอะไรก็จะแบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บวันนี้ไม่หนาวเท่าเมื่อวานหรือเป็นเพราะว่าเดินเยอะก็ไม่รู้ แต่ก็เป็นการท่องเที่ยวที่แบบพอดีอากาศก็ยังดีอยู่ค่ะ ทุกคนขณะนี้อยู่บน rooftop หนึ่งอันสวยมาก เป็นร้านอาหารนะคะ ก็ถ้าใครตามมาก็เดินมาก็เจอเลยเข้ามาในถนนคนเดินนิดเดียวร้านจะอยู่ซ้ายมือนะจำชื่อไม่ได้แต่ว่าดูวิวดี แต่ว่าถ้าเป็นไม่ได้จองมาก่อนนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาเปิด5 โมงเปิดปุ๊บก็เต็มเลยดูสิ ก็เดินอยู่นะซอยที่พักตัวเองนะคะ ซอยถนนท่าแพซอย4แล้วก็เจอโรตีร้านดังโรตีปะเดพอดี คือคนมุงเยอะมากก็เลยหยุดแล้วก็สั่งสักนิดสักหน่อยเนาะไหนๆเราก็เจอร้านฮิตแล้วก็คือจากหน้าที่พักเราทุกคนเห็นไหมถนนเป็นถนนคนเดิน แล้ววันนี้คือวันอาทิตย์พอดีก็ปิดถนนจ้า เดี๋ยวจะเดินเล่นจากหน้าบ้านทะลุถนนคนเดินไปเลย แล้วก็จากซอยเราทุกคนแค่ข้ามถนนไปอีกเส้นหนึ่งอ่ะเป็นถนนช้างม้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวช้างม้อยนะทุกคนก็คือตื่นตามันใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวแบบเดินนิดเดียว ตอนนี้ก็รอโรตีของเรา ได้มาแล้วทุกคน อันนี้เป็นมัตตบะชีสข้างๆเห็นวิววัด แล้วก็มีเก้าอี้พอดี ขออนุญาตนั่งทานในวัดนะคะ จืดมาชิม ดูดีมาก คือว่าเขาก็มีแบบโรตีแบบธรรมดานะทุกคน แต่ว่าอันนี้เขาบอกมันเป็นตัวที่แบบร้านเขาดังก็คือมัตตบะผักโขมอบชีส กรอบ นุ่ม กินตอนอันเนี้ยกำลังแบบร้อนๆอะทุกคน เยี่ยมไปเลย ทุกคนคนเยอะมาก อยู่ในร้านเสื้อท้องถิ่นก็คือร้านเล็กมาก แล้วก็เดินวนมาประมาณ5รอบ รอบมีเสื้อใหม่ <laughs> ไม่เคยมีเสื้อซ้ำคืองงมากหาอะไรไม่เจอ เจอแล้วต้องรีบหยิบเพราะว่ามีคนแย่งชิงอยู่เต็มไปหมดตอนนี้ <laughs> งง ฝากร้านหน่อยค่ะอ๋อกล้อง <laughs> เอาเลยนี่ไงนี่ค่ะ
ค่ะ
ฝากร้านได้เลยนะคะ
ค่ะร้านป้ามาลีอยู่ที่ถนนคนเดินท่าแพนะคะ ตรงข้ามร้านบูธค่ะ อยู่ข้างๆวัดหมื่นล้านนะคะ
โอเค
อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ถนนคนเดินสนุกมากทุกคนเดินอย่างยาวนานมาก แต่ว่าถ่ายอะไรได้แบบว่าไม่ได้เยอะมากนะ เพราะว่าคนเยอะสุดๆ ก็ถ้าใครเป็นสายงาน handmade งาน craft อะไรอย่างงี้มาได้ของที่ระลึกของจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยน่ารักแล้วก็อาหารก็คือมีให้กินน้ำปั่นก็คือราคาน่ารักแก้วละแบบ30-40อะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อค้าแม่ค้าน่ารักมากอย่างร้านคุณป้าเสื้อเมื่อกี้ก็คือแบบเมาสนุกมากค่ะก็ช่วยกันหาของที่แบบอยากได้อะเหมือนคนนึงอยู่ซ้ายคนนึงอยู่ขวาอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยกันชูว่าแบบเอ้ยเอาอันนี้ไหมเอาอันนี้ไหมเพราะแบบมันเหมือนตาดีได้ตาไรเสียทุกคนมันมีแบบของที่เป็นชิ้นสวยๆอะซ่อนอยู่จริงๆแต่ว่าต้องรื้อดีๆเพราะแบบมันชอบสนุก ไปกลับที่พักดีกว่าทุกคน เชียงใหม่ก็คือมากี่ครั้งก็ประทับใจตลอดเลยอ่ะ เป็นเมืองที่แบบน่ารักมีน่ารักว่าแบบเมืองนี้แบบนักท่องเที่ยวถึงมาเยอะมาก